สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนกิน กุ้ง ผัดเนยนะคะเพื่อนๆ เป็นกุ้งมังกรนะจ๊ะ ผัดใส่เนยจ้ะ ไม่ใช่กุ้งค่ะ ซีฟู้ด <laughs> เพราะว่ามีปลาหมึกน้ำ แต่เราก็มีน้ำจิ้มนะคะ อืม อืม อร่อย ส่วนลูกชายกินสปาเกตตี้ กับชีสเต็ก แล้วผัดใส่มันฝรั่งแล้วก็ คล้ายๆกับปูถังอะค่ะ คล้ายๆกับซีฟู้ดถังอะ อืม อืม จิ้มจิ้ม วางไว้ก่อน สวนเปิดแล้วนะทุกคนอาทิตย์นี้นะคะ เอฟ ดี อาร์ Park เปิดวันที่สี่นะคะ เสาร์ที่ถึงเนี่ยค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ปิดนะจ๊ะ เพราะเขาวิ่งมาราธอน อืม กินพวกนี้ก็ไม่กินกับข้าวเนาะ กินกับมันฝรั่ง กินปลาหมึกไปก่อน ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม ช่วงนี้ เมื่อวานหาปูไม่ได้ ว่าจะปูมาใส่ด้วย หาปูไม่ได้ค่ะ มันมีแต่ตัวที่แบบไต่ด้อมแดมด้อมแดมอ่ะ เราไม่อยากฆ่าเขา <laughs> ก็เลยไปซื้อกุ้งมังกรมา จะสิจะเอาต้นไม้ไปด้วยนะคะทุกคน วันเสาร์เนี่ย ก็มีต้น จะมีต้นอะไรก็ไปเลือกเอาค่ะ แต่คงเอาไปได้นิดหน่อย เพราะรถมันเต็ม เพราะจะขายก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ เพราะลูกค้าถามหาก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก อืม เอากินมันไปหัวนึงยังไม่ได้กินกุ้งเลย จะอิ่มละ รีบกินกุ้งก่อน ตัวไหนดี ตัวนี้ก่อนเนาะ ทุกคนดูหนวดมันสิ หนวดมันใหญ่มากเลย ตัวใหญ่นะคะทุกคน ไซส์นี้ซื้อมา กล่องนึงได้แค่สี่ตัวนะคะ กล่องนึงเกือบเกือบเกือบสามสิบเหรียญนะคะ อืมทุกคน มันมีมันกุ้งอ่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิ มันกุ้ง อ๋อ ทำไมมันแกะยากอย่างเงี้ย สามีกับลูกไม่ค่อยชอบกินซีฟู้ดนะคะทุกคน เขา แบนดอนนะไม่แพ้แต่ไม่ชอบ สามีก็ไม่แพ้นะคะ กุ้งอ่ะแกกินได้ แต่แกแพ้ปู ปูแกกินแล้วแกจะคัน เอาขี้หัวมันออกก่อน อุ้ยดูดิทุกคน จิ้มก่อน จิ้มจิ้มก่อน อืม อืม อร่อย หวาน หอม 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 เนี่ยปัญหาคือดิฉันไม่ค่อยชอบกิน ฉันแกะไม่ค่อยเป็น แกะกุ้งไม่ค่อยเป็น ปูเหมือนกันนะ ไปซื้อเนื้อปูมา มีแต่คนถามว่า มีแต่คนไปถามว่า ไปซื้อกระป๋องยี่ห้ออะไร เดี๋ยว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 ไปซื้อคราวหน้าเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้นะคะ เพราะว่ากะว่าปีนี้จะขายข้าวผัดปูด้วย <laughs> ตัวใหญ่ๆได้มาแค่เนี้ย ทีนี้เราก็มาจิ้ม มาจุ่มน้ำจิ้มนะมาจิ้มน้ำจุ่มกัน อืม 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 ได้เรื่องอยู่นะคะ ฝนกำลังจะตก จะรีบไปปลูกผัก ปลูกพริกยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน
They must expand this island.
คุ้มอยู่นะ เนี่ย อร่อยอยู่ อืม
No!
อืม เนื้อหวาน
Let's go get him.
อืม
Mm, so
คุ้ม กินไม่หมดหรอก พูดจริง แต่ ไปปลูกผักกลับมาหิวๆก็กลับมากินอีก <laughs> เนาะ
Right, right, right over there too.
อืม อันนี้หมึก ก็อร่อยอยู่ จะชอบกินข้าวโพดอ่ะ ข้าวโพดผัดเนยอร่อยนะทุกคน อืม